ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทมีความผันผวนมากขึ้น จากผลกระทบของทั้งปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าระหว่างประเทศ การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางทั่วโลก การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงสถานการณ์การเมืองภายในประเทศ ทำให้ภาคเอกชนยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากความผันผวนดังกล่าว และให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในปัจจุบันมีเครื่องมือทางการเงินหลายอย่างที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการ ในการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งทุกท่านสามารถเลือกใช้เครื่องมือเหล่านั้นให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเองได้ค่ะ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่มีการใช้อย่างแพร่หลาย 3 เครื่องมือนะคะ ได้แก่ Forward Options และบัญชี FCD ว่าแต่ละเครื่องมือนั้นเหมาะกับใครและมีข้อดีหรือข้อจำกัดในการใช้ยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันด้วยเครื่องมือแรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือ Forward Forward เป็นสัญญาที่ทำเพื่อซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้ากับธนาคาร โดย Forward เหมาะสำหรับผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าที่ต้องการล็อกอัตราแลกเปลี่ยนที่แน่นอนไว้ล่วงหน้า และต้องการรูปแบบสัญญาที่ยืดหยุ่น เหมาะสมกับเงื่อนไขของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดช่วงเวลารับเงินหรือจ่ายเงิน รวมถึงการเลื่อนวันรับเงินหรือจ่ายเงินได้ สำหรับข้อดีของการเลือกใช้ Forward สามารถสรุปได้เป็น 3 ข้อดังนี้นะคะ 1. คือช่วยให้ผู้ส่งออกและผู้นำเข้าสามารถรับรู้รายได้หรือรายจ่ายที่เป็นเงินบาทตั้งแต่วันที่ทำสัญญา ซึ่งจะช่วยให้สามารถวางแผนเรื่องต้นทุนและกำไรของกิจการได้ล่วงหน้า 2. เป็นเครื่องมือที่ไม่ซับซ้อน ง่ายต่อการศึกษา และเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ยังไม่เคยบริหารความเสี่ยง และ 3. มีความยืดหยุ่นในการเลื่อนวันรับหรือจ่ายเงินตราต่างประเทศได้ เช่นหากผู้ส่งออกยังไม่ได้รับเงินค่าสินค้าจากลูกค้า ผู้ส่งออกก็สามารถขอต่ออายุสัญญา Forward ออกไป จนกว่าจะถึงวันที่ได้รับเงินได้ แต่ทั้งนี้การต่ออายุสัญญาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ และนอกจากนี้ผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าก็ยังสามารถขอทำสัญญา Forward โดยกำหนดเป็นช่วงระยะเวลาที่รับหรือจ่ายเงินตราต่างประเทศได้ หรือที่เรียกกันว่า Pro Rata Forward ได้อีกด้วยค่ะสำหรับผู้ที่จะทำสัญญา Forward โดยมากแล้วเนี่ยจะต้องมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารก่อน และหากเป็นผู้ประกอบการรายย่อย ธนาคารก็อาจจะขอให้วางหลักประกันเพิ่มเติมได้นะคะ อีกเครื่องมือที่อยากแนะนำสำหรับการบริหารความเสี่ยงค่าเงินก็คือ Options เป็นสัญญาที่ให้สิทธิ์ในการซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศในอนาคต ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าที่ต้องการล็อกอัตราแลกเปลี่ยน เช่นเดียวกันกับ Forward แต่มีความแตกต่างตรงที่ผู้ซื้อสิทธิ์เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใช้สิทธิ์ หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ เปรียบเสมือนกับการซื้อประกัน โดยที่ผู้ซื้อสัญญา Options เนี่ยจะสามารถปิดความเสี่ยงจากการขาดทุนของอัตราแลกเปลี่ยน และเปิดโอกาสในการทำกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดได้ ซึ่งข้อดีของสัญญา Option ก็คือถ้าอัตราแลกเปลี่ยนที่ระบุในสัญญา ดีกว่าอัตราแลกเปลี่ยนในตลาด ผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกก็สามารถเลือกใช้สิทธิ์ซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศตามสัญญาที่ทำไว้เพื่อปิดโอกาสขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้ แต่ถ้าหากอัตราแลกเปลี่ยนในตลาด ดีกว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ระบุไว้ในสัญญา ผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกก็จะสามารถเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ แล้วก็ซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศตามอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดแทนได้ โดยมีต้นทุนสูงสุดเท่ากับค่าธรรมเนียมในการซื้อ Options ที่จ่ายไปแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มทำสัญญา นอกจากนี้แล้วการเลือกใช้ Options ก็ยังมีข้อดีที่ผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกเนี่ยสามารถทำสัญญาได้โดยไม่ต้องวางหลักประกันกับธนาคารด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะคะ โดย Options เนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมที่เรียกว่า Options Premium ซึ่งต้องจ่ายณวันทำสัญญา คล้ายกับการจ่ายเบี้ยประกัน รวมถึงบางธนาคารก็อาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขในการซื้อ Options เช่นมีการกำหนดมูลค่าสัญญาขั้นต่ำ หรือต้องมีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารมาก่อน สำหรับวันนี้เราก็ได้ทราบข้อดีและข้อจำกัดของ Forward และ Option กันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านสามารถตัดสินใจเลือกใช้ทั้งสองเครื่องมือได้ง่ายขึ้น และในคลิปหน้าเราจะมาทำความรู้จักเครื่องมือบริหารความเสี่ยงค่าเงินอีกหนึ่งเครื่องมือ นั่นก็คือบัญชี FCD หากมีข้อสงสัยเรื่องการใช้เครื่องมือบริหารความเสี่ยงค่าเงิน สามารถสอบถามและขอรับคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารพาณิชย์ หรือสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์แบงก์ชาติ หรือสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Bank of Thailand เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแบงก์ชาติเรานะคะ